วันนี้เราสองคนนะครับนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาแอ่วตี้เมือง
เจ้า เมืองแจ้ห
แจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ
่ม
เมืองตี้ขึ้นจื่อเรื่องน้ำปู
เจ้า และวันนี้ตี้เฮาจะปาไปตี้แรกก็คือ
ครับ
วัดอโขชัยคีรีนั่นเองนะเจ้า
ตีนี้เลยไหมเหรอครับ
เจ้า
โอ้โห
ซึ่งเป็นวัดกู่บ้านกู่เมืองของอำเภอแจ้ห่มเฮานะเจ้า
ครับ
และยังมีบันไดขึ้นสูงถึง227ขั้นนะเจ้า
ครับ วัดแห่งนี้ยังสามารถชมเงาพระธาตุกับหัวได้แหมตัวเหมือนกับวัดพระธาตุลำปางหลวงครับ
เจ้า แม่นละเจ้า เจ้า
ถือว่าเป็นอันซีนของตีนี่เลยตีนักท่องเที่ยวจะมาชมพระธาตุกับหัวเนาะ
เจ้าจะมาแอวกัน เจ้า
แล้ววัดแห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองแจ้ห่มตัว
เจ้าแม่นละเจ้า
โอเคครับอันเดี๋ยวเขาเดินขึ้นไปวัดกันดีกว่าน้องโบ
ไป
ไม่เหนื่อยบรรยากาศดีสดชื่น
ขนาดไม่เหนื่อยนะ
แล้วโบฮู้ก่อนครับว่าทำไมถึงฮ้องตีนี่ว่าแจ้ห่ม
ก็แต่ก่อนน่ะเคยมีคนเก็บได้ไข่เงือกวิเศษขนาดใหญ่ตีลมหั่นเนาะแล้วก็เกิดชาวบ้านเนี่ยนำไข่เนี่ยไปทอดแบ่งกันกินควายเมืองเจโฮมหลังจากนั้นก็เกิดอาเพศแบบว่าฝนตกลมแรงฟ้าห้องฟ้าผ่าทำให้เมืองเจโฮมเนี่ยทรุดตัวลงอยู่ใต้ธรณีหลังจากนั้นมาก็ได้ฮ้องจื่อกันมาว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ
แจ๊ลม
แจ๊ลม
ก็คือแฉะหรือถล่มนั่นเองหลังจากนั้นก็ได้ฮ้องแบบเพี้ยนๆต่อๆกันมาว่าแจ้ห่มณปัจจุบันนี้
อ๋อ อ๋อก็เลยเป็นที่มาของเมืองแจ้ห่ม
เมืองแจ้ห่ม
หลังจากที่เฮาได้เรียนรู้ความเป็นมาของแจ้ห่มแล้วเฮาจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศครับ
และตอนนี้เฮาก็อยู่กับลุงพลคนเลี้ยงปูแห่งบ้านฮองลี่นะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาย้ำขออนุญาตมาย้ำวิธีการเลี้ยงปูของลุงพล
ได้ครับ
แล้ว ปูอะไรก็ปูพระราชทานปูจัวปูเนี่ยปูแดงเนี่ยเอาไปแปลงน้ำปูได้ก่อน
ได้ครับแต่ว่าจะต้องใช้ตัวหนุ่มๆมัน แต่ส่วนมากก็จะใช้ปูนาทำตอนนี้ก็ยังไม่พอที่จะจำหน่ายนะครับทำน้ำปูไม่พอนะครับจำเป็นจะต้องมาเลี้ยง
ทิป ครับ
เลี้ยงเพิ่ม
ครับต้องมาทดลองเลี้ยงแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเลี้ยงได้แล้ว
อ๋อ
เจ้าเดี๋ยวเราลองไปพอปูตีลุงพล
เลี้ยง
เลี้ยงบ่เจ้า เจ้า
ได้ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็คือเมนูปูนาตี้ลุงพลเตรียมไว้หื้อเฮานะเจ้า
ครับ เมนูแรกอะหยังโบ
เมนูปูนาทอดกรอบ
ครับผม ต่อไปด้วยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่น้ำปู แล้วก็เมนูที่สาม
เมนูที่สาม
ปูนาทอดกรอบสามรส
และทีเด็ดอย่างของอันหนึ่ง
ตำบักก้อยเต็ดใส่น้ำปู
แต่ทีเด็ดของมันก็คือหยังก่อ
ใส่น้ำปูเจ้า ใส่น้ำปู
โอ้ แจ้ห่มมีร้านดีๆ ที่นี่แต่กะ
มีตี้ห่มเนี่ย
เพราะมีตี้เดียวแหละ
แล้ว วัดโป่งชัย พุทธสถานโป่งชัย อีกหนึ่งวัดตี้เก่าแก่ของเมืองแจ้ห่ม ตี้นี่มีโบราณสถาน พระพุทธรูป และเจดีย์ตี้เก่าแก่ ก้าวแรกตี้เข้ามายังสถานตี้แห่งนี้ จะสัมผัสได้ถึงมนต์ขลังและบรรยากาศตี้ร่มรื่น
วัดพระธาตุบ่อส้ม เจดีย์ลอยน้ำ ตี้อยู่ก๋างเขื่อนกิ่วลม เป๋นวัดร้างตี้อายุมากกว่า 100 ปี๋ จ๋นกระทั่งมีก๋านสร้างเขื่อนกิ่วลมขึ้นมา วัดนี้จึงก๋ายเป๋นวัดตี้มีเจดีย์อยู่ก๋างน้ำตี้เดียวในประเทศไทย หลังจากแอ่วมาวันค่ำครับ ขอแวะกิ๋นข้าวตอนลำๆ กั๋นเต๊อะ ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้ไหนครับผม
ร้านเอียวอินเจ้า
ครับ ต๋อนนี้เฮาอยู่กับ
พี่พัดคนงามเฮาเอง สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าน้องโบ
ร้านนี้ผมได้ข่าวว่าเป๋นร้านตี้ใหญ่สุดในแจ้ห่มครับ
เจ้า เป๋นร้านใหญ่
เป๋นร้านอาหารเนาะ
เจ้า เป๋นร้านอาหาร
แล้ววันนี้ตี้เมนูวันนี้แม่ตอนนี่คือหยังครับ
วันนี้ปี้ทำเมนู ปูนาปูนาแป๋งร่างเจ้า
ครับ
ปูนาแป๋งร่าง
น้ำพริกน้ำปู อ่อง
อ่องปูสมุนไพรเนาะเจ้าเนาะ
แล้วก็ปูนิ่ม
ปูผัดผงกะหรี่ อ๋อ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
บ้านเฮาเปิ้นเรียกว่าปูหน่อมแนม
อ๋อ ปูหน่อมแนม
ปู
ปูเด็ก ปูเด็ก
ปูเด็ก ปูเด็ก ปูเด็ก เจ้า เมนูเด็ดแถมอย่างนึ่งส้มตำเจ้า
ครับ
ส้มตำปูดองนะเจ้าเนาะ
ส้มตำปูดอง
ซึ่งปูดอง
ปูนาดองสมุนไพร ปูดองปี้ก็ทำเอง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าปูของเฮาทุกเมนู
เจ้า เลี้ยงเอง
ปูของเฮาจะเอาตี้หลังบ้านเจ้า
ครับ
เจ้า เดี๋ยวเฮาลองจิมเลย
เดี๋ยวขอกิ๋นขนมเส้นก่อนเด้อ นี่ขนมเส้นหยัง
เด็ดสุดๆ
นี่หยัง
น้ำเงี้ยวก็บ่ใจ้ น้ำยาป่าก็บ่ใจ้ มันเป๋นขนมจีน ขนมเส้นเรียกว่าขนมเส้น
ครับ
น้ำยาปู
น้ำยาปู
ปู
ขนมเส้นน้ำยาปู
ปูนี่เอามาเยียะน้ำขนมเส้นได้กะ
ได้เจ้า
เฮาต้องจิมผ่อ
ถ้าบ่เจื้อก็ลองจิมผ่อเจ้า
เกิดมาบ่เกยหันกิ๋นน้ำยาปูสักเตื้อ
ขออนุญาตลองจิมเนาะ
จิมเลย จิมเลยเจ้า